โอ้แควกไก่ย่าง โอ้ อะไรเห็นถ่ายรูปไก่ย่างกับปลาดุกย่างหอมรุ่มเลยนะ ร้านค้าเอา น้ำแข็ง หนึ่งถ้วย น้ำแข็งหนึ่งถ้วยโอ้อากาศร้อนขนาดนี้
เดี๋ยวผมขายกับขายน้ำแข็งอะ
<laughs> โอ้ อันนี้ช่วงปิดโรงเรียน ช่วยพ่อแม่ขายน้ำแข็ง เสียงแควก <laughs> มันร้อนก็เลยมาสั่งน้ำแข็ง ไม่ต้องใส่ลูกชิ้นเด้อ
เค้กน้ำเลยบอกว่าทำให้พี่อ้อยด้วยถ้วยหนึ่ง
ทำไมไม่กลัว
ไม่กลัวหรอก
<laughs> บอกเพราะว่าทำน้ำแข็งไม่ต้องใส่ลูกชิ้น <laughs> ใส่อะไรด้วยนะหลายอย่างวะ
หลายอย่าง
สี่
สี่ห้าอย่าง
เออพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์กับพี่เส้นงานพี่เส้นของ
มีอะไร ขนมปังลูกจาก เม็ดอะไรดำๆเหลืองๆ
ฟักทอง
ฟักทอง
ไม่รู้
มีฟักทองโอ้ทอนุทอนุก็สั่งสองถ้วย คนเดียว โอ้อ้วนยังไงอย่ากินหวานเยอะเด้อ คนตัวอ้วน ยิ่งกินหวานมากยิ่งอ้วน เจ้าของร้านค้านั่งอยู่เฝ้าปลาดุกก็ ไก่ย่างปลาดุกไก่ย่างวิเชียรนี่นี่ <laughs> ไก่ย่างวิเชียร <laughs> เนี่ย แมงวันไม่ได้สั่งก็มากินเย้ <laughs> ช่วงหน้าร้อนน้ำแข็งขายดี คือไม่ลองเอาน้ำแข็งย่าง เค้กลดได้ไหมนี่
นะ
ลดได้ไหม <laughs> ลดไม่ได้ <laughs> บอกว่าลดไม่ได้ <laughs> สักแปดบาทไป <laughs>
ยี่สิบบาท
อืม
แล้วพี่เส้น
โอ้ ยี่สิบบาท
ลดยี่สิบบาท
อ๋อสองถ้วยนะยี่สิบ
อืมลดถ้วยหนึ่งยี่สิบบาท
โอ้ลดอะไร มันยิ่งแต่เพิ่มเลยนะ
ลด
อืม รถอะไรถ้วยละยี่สิบ
ก็นี่ให้กินฟรีเนี่ย
อะไรนะ
นะ
โอ้กระต้ม
ต้ม
ต้นหมูต้นหมาใช่ไหม
ให้กินฟรี แต่มีข้อเมต้องกินร้อนๆ
โอ้อันนั้นอะไรนะขนมห่อ
ขนมเทียน
โอ้ขนมเทียนเอามาย่างอีก เจ้าของไม่อยู่ขนมเทียน
ก็บอกโควิดต้องกินของร้อนๆฆ่าเชื้อ
<laughs> มันจะขาเจ้าของได้กินของร้อนๆ โอ้ ถ่ายด้วย จับถ้วยน้ำแข็งตก ฝากย่างก่อน <laughs> ผมจะย่างน้ำแข็งใกล้ ที่ย่างไก่ครับ เฮ้ยโอ้ถ้วยละสิบบาท ได้เยอะอยู่ถ้วยละสิบบาทใส่หลายอย่าง แต่ว่าไม่ได้ใส่ปลาดุกย่างเนี่ยเอามาวางผมเลย จะอบน้ำแข็งย่างน้ำแข็งด้วยครับ เอาถ้วยน้ำแข็งมาย่าง ย่างเผื่อ มันเย็นมันไม่ดีครับกินต้องกินของร้อน
กินของร้อน
บอกเอานี่ ย่างน้ำแข็งสักครู่ให้มันเดือดก่อนนะครับ พอเดือดแล้วก็เอามากิน <laughs> โอ้ยพูดไปทั่ว <laughs> โอ้หาที่วางไม่ได้เนาะ
จะบอกกินร้อน
โอ้ย
กินกินร้อนใช้ของช้อนกลาง
เดี๋ยวกินน้ำแข็งย่างจักแป๊บนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมไขราศีประโคนไขแม่งาม คงจบแค่นี้นะครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ